โอ้โห อาณาจักร ของช่างใหญ่ ที่บ้านเล่าลือ เอาละครับเอาละครับถึงแล้วถึงแล้ว พื้นที่ที่เป็น ของเจ้าสัว โอ้โห
ปลูกไว้แล้วเอา
โอ้โห นี่เลยนี่เลย เอา ลุยลุยลุย รถไถ ช่างใหญ่ ลุยเข้าที่ โอ้โห
ถ้าจะลุยครับผม นี่ต้นต้นต้นสละนี่นี่นี่
<laughs> โอ้ เอ๊ะ
ต้นสละนี่
โอ้ โอ้ปลูกสละไว้ตามตามแนวแดนข้างล่าง
มันมีหนาม
อ่า อ่า ทางดีๆไม่ไปไปทางนี้เลย <laughs> สุดยอดสุดยอด อ่ะสวยงามสวยงามวิวทิวทัศน์สวยงาม